มาแล้วจ้า น้ำพริกปลากระดี่ย่างอร่อยรสเลยค่ะทุกคน วันนี้คุณพรมีคลิปวิดีโอตัดสั้นๆมาฝากเพื่อนๆทำตามง่ายๆกับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ มาเริ่มทำกับคุณพรอาหารเช้าๆ ถ้าใครอยากดูไลฟ์สดก็แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งประมาณนี้เข้ามาดูได้เลยไลฟ์สดนะคะ
เลิฟเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้คุณพรด้วย เพื่อเปิดการมองเห็นให้ช่อง และก็มีคนดูเยอะๆ จะได้มีผู้ติดตามเยอะๆค่ะทุกคน กดไลค์กด love กดติดตามคุณพรด้วยทำอาหารเช้าให้ทุกวันถ้าวันว่างๆนะ วันไหนถ้าไม่ทันก็ไม่ทำให้นะคะทุกคน เริ่มอายขึ้นมาแล้วอายขึ้นเดี๋ยวเราก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเมนูการตำน้ำพริกให้ดูนะ วันนี้เราจะมีน้ำพริกปลากระดี่กรอบค่ะทุกคน เออใครไม่เคยเห็นลองมาดูนะ ให้สะอาดแล้วเราไข่ใส่ไปด้วยค่ะทุกคนนี่เราต้องมีเราต้องมีไข่คู่ จะกินอาหารเพิ่มเติมคุณภาพที่ดีต้องมีไข่ มีไข่แอบอยู่นะคะมีไข่แอบอยู่นะคะ ใส่ไข่เพิ่มลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะคะ ความร้อนเริ่มมานะคะ ถั่วนะคะ ถั่วแอบค่ะ ถั่วแอบเดี๋ยวเรามากินคู่กับน้ำพริกปลากระดี่ย่าง นี่ค่ะมะกอกใครเคยกินไหมมะกอกป่า เออมะกอกป่าใครเคยกินไหม อ่านี่เป็นมะกอกนะคะ ใส่มะกอกไปสักสามลูกนะ ปลากระดี่ น้ำพริกปลากระดี่อบแห้งค่ะนี่เราใช้เป็นพริกป่นนะคะ พริกป่น แบบนี้ค่ะ พริกป่น คั่วอบเรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะ อ่าอบเรียบร้อยแล้วเราก็ปั่นปั่นใส่ ไว้แล้วเราก็มาตำน้ำพริกได้ง่ายๆค่ะ กันเลยไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะอันดับแรกใส่กระเทียมลงไปค่ะ โขลกกระเทียมให้ละแตกละเอียดก่อนนะคะ ที่สองใส่ปลากระดีลงไปได้เลยค่ะ ปลากระดีกรอบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกไปเลยนะคะ หนึ่งช้อน สองช้อนค่ะเราสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกเมนูเพราะว่าเราใช้ตามประมาณ ของจำนวนที่เรากิน พริกก็ใส่ตามชอบไม่ชอบเผ็ดก็ใส่นิดเดียวนะคะ ชอบเผ็ดชอบมากก็เพิ่มเติมเอานะคะ ไม่ไม่จำกัดว่าต้องใส่ประมาณเท่าใดนะคะ คุณพรก็ใส่เท่านี้พอสองช้อน หั่นมะกอกใส่เป็นชิ้นๆค่ะ ใส่มะกอกลงไปนะคะ เออใส่มะกอกลงไปแบบนี้ค่ะ มะกอก มะกอกบ้าน มะกอกสวน มะกอกชาวบ้านเขามาขาย เราไปซื้อตลาดมานะคะ หอมหอม ใส่มะกอกลงไป เพื่อความรสชาติที่อร่อยเลิศ เลิศค่ะทุกคน ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้ บ่เคยใจหายไผสักเทื่อ ข้าเจ้าเป็นสาวเหนือ เหนือสุดของประเทศไทย ก่อนนี้นี้ เจียงไฮ้นี้ มีลิ้นจี่มีลำไย ไหนก็ได้ มันมีหลายพันธุ์นะมะกอก บางพันธุ์ก็เป็นลูกใหญ่ๆ บางพันธุ์ก็เป็นลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่กินได้หมดเลยนะคะ นะ ว้าวว้าวน้ำพริกปลาป่นก็เริ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาปรุงแต่งชิมปรุงรสดูว่าขาดเหลืออะไร แล้วเราก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไป วันนี้ ใช้เป็นมะกอกสองลูกไปก่อน ลองชิมดูก่อนนะ ว่าจะเป็นแบบไหนค่ะ เป็นน้ำพริกปลากระดีกรอบจ้า มาชิมก่อน ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อน ว้าว ชิมดูแล้วมันจืดค่ะ เออ แล้วก็คนนะคะ นี่เราใช้ถ้วยสีดำ ว้าวว้าวว้าว น่ากินไหมเอ่ยทุกคน น่ากินไหมคะ นี่ค่ะน้ำพริกของเรานะคะ น้ำพริกของเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราเอาถั่วไปใส่ตรงในนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เอาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ถั่ว นี่ข้างๆ เลิศค่ะ เลิศมากวันนี้นะคะ ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ น่ารัก น่ารัก ไปไหนนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วสะอาดนะคะทุกคน ทำทานเองนี่สะอาดนะ เออ เราไม่ต้องใส่เยอะเพื่อความสวยงามเนาะ อืม ว้าวพอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะบังนะคะ มันจะบังน้ำพริกเรามองไม่เห็นน้ำพริกนะเนี่ย เออ เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินมากเลย ว้าว ผักนึ่งไข่ต้มสมบูรณ์แล้ว มาแล้วค่ะเมนูอาหารบ้านๆของพรนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายอาหารปลอดสารอาหาร สุขภาพค่ะวันนี้กินน้ำพริกปลากระดี่นะคะน้ำพริกปลากระดี่อบค่ะ กินกับกระเจี๊ยบเขียว อ่าลูกมะระนึ่งแล้วก็ ต้นใบบัวบกนึ่งดังของเราน้ำพริกปลากระดี่กรอบใส่มะกอกค่ะเดี๋ยวเราคุณพรรอปลานิลค่ะไข่ต้ม กินน้ำพริกสีจ้าถึงได้สาได้สวยบ้านน้องใส่ร่ำใส่รวยกินแต่กุ้งแต่หอย มาวันนี้วันนี้น้ำพริกต้องมีไข่ต้ม ไข่ต้มพร้อมค่ะ ไข่ต้มพร้อมนะคะ นี่ค่ะน้ำพริกนะ เราก็เอา มาละจิ้มลงไปแบบนี้ค่ะจิ้มลงไปเลย อือหือจิ้ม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 นี่จ้า ว้าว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  อืม ปลานะ มาลุ้นกันว้าวว้าวว้าวนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะปลา หมอปลานิลค่ะทุกคน คุณพรจะเอาปลานิลมาทำเองเวลาทำกิน อร่อยมากเลยนะคะทำง่ายมากค่ะ เราก็ให้พ่อค้าเอ่อคนชอบซื้อปลาที่เขาตายเรียบร้อยแล้วที่เขานอนแน่นิ่งอยู่ที่แผงพ่อค้าเสร็จแล้ว เราก็สั่งพ่อค้าหั่นชิ้น เถาะ เถาะอะไรเขาเรียกว่า ทำเอาเกล็ดออกเออทำให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วบอกให้พ่อค้าหั่นหั่นแบบนี้เสร็จแล้วมาถึงบ้านเราก็ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือแล้วเสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่ผงปรุงรสเพิ่มเติม แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะอย่าไปใส่พวกเป็นผงไอแบบเป็นน้ำซอสอะไรสีมันแดงๆดำๆเวลามันจะคล้ำสีไม่สวยไม่ต้องใส่ นะคะ นี่น่ากินไหมเอ้ยน่ากินไหมเอ้ยปลาหมอนะคะ อร่อยเลิศค่ะเดี๋ยวมาใส่จานกันนะคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนน้ำพริกปลากระดี่ย่าง กินคู่กับถั่วแอบ อาหารเหนือค่ะไข่ต้มแล้วก็ปลานิลย่างค่ะ ทำง่ายๆอร่อยด้วยกินข้าวเหนียวข้าวสวยกินได้หมดเลยนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์และก็กดแชร์ให้คุณพรด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณเจ้า